ตำเองกินเองครับมื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พ้อๆกันคือเก่านะครับกับบ่าวเชนเชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้องมื้อนี้บ่าวเชนได้ ตำหมึกกระดองนะครับ พี่น้องนี่ครับ โตพอดีกินครับพี่น้องบ่ใหญ่คักนะครับแล้วก็บ่น้อยปานใด ใส่กลางๆนะครับ พี่น้อง มาแซ่บๆนำบ่าวเชนบัด โอ้ฮ้อนแฮงครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศแนวใดบุเนี่ย อู้ <laughs> อากาศร้อนๆครับ กินตำเผ็ดๆนี่แหละครับ พี่น้อง มามามา ผักมาเป็นสวนคือเก่าล่ะครับ พี่น้องพี่ครับ ไว้ด้านข้างนะครับ พี่น้อง นี่ผักบ่าวเชน กินกับ อู้ฮ้อน เทิงฮ้อนเผ็ดเทิงเผ็ดกับมื้อนี้ละ จวดดีๆครับพี่น้อง ตำเองกินเองครับมื้อนี้ รสชาติ <coughs> นัวๆนะครับพี่น้องนัวน้ำปลาร้าเผ็ดๆนัวๆออกเปรี้ยวๆจักหน่อย มีหนวดหมึกยักษ์น้ำครับพี่น้อง เอาตำใส่กันไปเลย โบ้ยเหงื่อ ใส่เส้นบักฮุงน้ำจักหน่อยครับพี่น้อง ยังแซ่บ นี่คำใหญ่ๆโลด โอ้เบิ่งเหงื่อโลดครับพี่น้องจวดขนาด โอ้โห ฮูฮ่าฮูฮ่าเลยครับพี่น้อง แบบนี้แหละมันยังแซ่บ โอ้ ทั้งกินทั้งไห้บัด